สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยวันนี้กลับมาพบกับแอนอีกเช่นเคยนะคะ ที่ Channel Ford By Annie แอนที่ปรึกษาการขายอยู่บริษัท Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้แอนมาพร้อมกับนี่เลย Next Gen Everest Sport รุ่นเพิ่มแพ็กเกจสีขาวมุกคันนี้มีการปรับราคาอย่างเป็นทางการแล้วอยู่ที่ 1,577,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เนี่ยออปชั่นตัวรถเพิ่มแพ็กเกจได้มาคุ้มมากๆเลยก็คือจะได้ในส่วนของเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่เดี๋ยวแอนจะพาไปชมพร้อมๆกันว่าได้อะไรบ้างเนาะแล้วก็ได้ในเรื่องของความสวยงามที่สามารถจัดทรงชุดแต่งได้ตามใจลูกค้าด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้เนี่ยแอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford By Annie เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยแล้วก็เพื่อไม่พลาดรีวิวคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกคลิปเลยอาจจะได้หารถสวยๆชุดแต่งหล่อๆหรือมี product อะไรออกมาใหม่อาจจะนำมารีวิวให้ชมก่อนไม่ขาดไม่หายเลยค่ะ ไปเลยไม่ช้าเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน รุ่นนี้ปกติรุ่นสปอร์ตเขาจะได้สีดำเงารอบคันเนาะคันนี้ได้เปลี่ยนให้ในสองตัวกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ3มิติแบบนี้ ชุดชิ้นงานจะเป็นสีดำด้านมาพร้อมไฟ LED 3 จุดบนตัวกระจังหน้าให้ลำแสงสีส้มแบบนี้ด้วย มีกล้อง 360 องศารอบคันก็คือจะอยู่ที่ตัวกระจังหน้าเดิม เวลาที่เราเปลี่ยนตัวกระจังหน้านะคะ มุมองศากล้องทุกอย่างปกติหมดเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติและมาพร้อมอะคริลิกเอเวอเรสต์นะคะ บนฝากระโปรงหน้าแบบนี้ รุ่นอื่นที่ไม่ใช่รุ่นนี้จะไม่มีนะ แต่สามารถติดตั้งเพิ่มได้ เช่นเดียวกันแจ้งผ่านแอนได้เลยนะคะ ไฟหน้า LED รูปทรง C-clamp เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของตัว Next Generation นะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นโคม multi reflector ไฟจะเป็นไฟลำแสงสีขาวหมดเลย แล้วก็สามารถตั้ง auto ได้นะคะ ชุดชิ้นงานด้านหน้าที่เห็นนี่คือชุดสเกิร์ต Victor V2 ค่ะทุกคน มีการตัดสีก่อนหน้านี้แอนมีลงรีวิวไปแล้วนะคะ ต้องบอกว่ากระแสดีมาก ชุดชิ้นงานชุดนี้นะคะ ใหม่ล่าสุดทำสีให้ด้วยแบบนี้เลย ชุดแข้งด้านล่างลูกค้าสามารถ request สีได้นะ จะเป็นสีดำสีเทานะคะดำเงาดำด้านได้หมดเลย request มาได้เลยนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าทั้งหมด 4 จุดชุดชิ้นงานนะคะ จะวางไว้ให้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ ไม่ได้ไปยุ่งกับระบบเดิมจากโรงงานเลย ระบบทุกอย่างยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ รวมถึงในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ด้วยนะคะ ตรงนี้จะมีเรดาร์ด้านหน้าที่เขาเป็นตัวตรวจจับนะคะ ก็จะอยู่ใต้กรอบป้ายทะเบียนตรงนี้ ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติและชุดชิ้นงานยังมีคำว่า Victor นะคะ ติดมาด้านล่างตรงนี้ด้วยนะ หล่อๆดุๆแบบนี้อยากได้ทรงไหนนะบอกแอนได้เลยนะคะ ตัดด้วยกัน 3 สีก็คือสีตัวรถสีขาวมุกดำด้านแล้วก็ดำเงาเนาะ fog lamp ด้านหน้าก็ให้ลำแสงสีขาวด้วยนะคะ แบบนี้เลย คิ้วล้อคันนี้เนี่ยลูกค้าได้ request คิ้วล้อให้เป็นแบบนูน ชุดชิ้นงานจะไม่มีการยิงซิลิโคนเลยค่ะ ลูกค้าเห็นไหมจะใช้ขอบยางนะคะ ซีลมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ชุดชิ้นงานสวยมากๆ แล้วก็ไม่มีการเจาะตัวถังรถยนต์ลูกค้าด้วย ใช้หมุดยึดมุมเดิมจากโรงงานหมดเลยเช่นเดียวกันไฮไลท์ลูกค้าได้เลือกล้อเป็นล้อเอวัมพายค่ะ ขนาด 20 นิ้ว สีดำนะคะ แบบนี้คันนี้จะออกเป็นดำด้านนะ ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูออฟโรดดูดุมากขึ้น จับคู่มาพร้อมยางโตโยไทยนะคะ เป็นยาง RT ซีรีส์ยางคันนี้อยู่ที่ 265 50 ขนาดรอบวงเนี่ย 20 นิ้ว ส่วนของตัวล้อแม็กมีให้เลือกเยอะนะ ลูกค้าเลือกได้นะคะ และยังให้มาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อด้วยตั้งแต่ตัวเริ่มต้น ตัวนี้เขาจะได้ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยที่ให้มาเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ด้านข้างจะมีกล้องนะคะ ที่ตัวกระจกมองข้างตรงนี้แหละเป็นกล้อง 360 องศารอบคันเนาะ มีไฟเลี้ยวรวมถึงมี blind spot เตือนด้วยค่ะ เวลาที่ลูกค้าจะเปลี่ยนเลน แล้วมีรถสวนมาในมุมอับสายตาบางทีเรามองไม่เห็นเป็นจุดบอดตรงนี้ดีมากนะคะ เพิ่มแพ็กเกจก็จะมีให้ ระบบปลดล็อกรถจะเป็น smart key สอดมือปลดล็อกรถกดด้านนอกตรงนี้เพื่อทำการล็อกรถนะคะ อาจจะพาชมภายในคันนี้กัน นี่คือภายในของรุ่นสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจค่ะ ปักคำว่าสปอร์ตที่ตัวเบาะด้วย แล้วก็ยังได้เบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางพร้อมปรับดุลหลัง 2 ตำแหน่งนะคะทุกคน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วหน่วงตามความเร็วรถ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจก็จะได้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ค่ะ ตรงนี้เบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่งชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้า แล้วก็ยังสามารถตั้งค่าห่างจากคันด้านหน้าเนี่ยได้สูงสุดถึง 4 ระยะเลย multifunction ควบคุมเครื่องเสียง ด้านขวาจะเป็น multifunction ในการควบคุมหน้าปัดที่อยู่ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ขนาด 8 นิ้ว ระบบเป็น push start แล้ว กล้องรอบคันนะคะ จะโชว์ที่ตัวจอใหญ่ ๆ แบบนี้จะได้ขนาด 12 นิ้วค่ะ หน้าจอเนี่ยเป็น Sync 4A และรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายด้วยมี Ford Pass Connect นะคะ มีบริการโทรช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยเวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุนะคะ เขาจะโทรไปที่ศูนย์นเรนทรให้อัตโนมัติ แต่มี 2 เงื่อนไขก็คือ Airbag คู่หน้าแตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงานนั่นเอง ไฟตั้งออโต้ได้เห็นไหม คันนี้นะคะเขาจะจับคู่มาพร้อมกับเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะคะ คันนี้จะได้ 6 speed เบรกมือไฟฟ้าตั้งออโต้โฮได้ มี wireless charge ไร้สายช่องเสียบ USB Type A และ Type C มีให้ด้วยนะคะทุกคน และยังเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อที่เขาสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ด้วย พวงมาลัยก็ปรับตามโหมดการขับขี่ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดถนนลื่นหรือโหมดลากพ่วงนะคะ ได้หมดเลย จุดเด่นๆของเจ้าตัวสปอร์ตก็คือเขาจะได้สีดำเงาแบบนี้รอบคันเลยนะคะ คันนี้ที่เห็นว่าตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นก็คือแอนได้ทำการ wrap ในส่วนของหลังคาให้ครึ่งคันนะคะ หลังคาคันนี้จะ wrap เป็นสีดำด้าน สติกเกอร์ที่ใช้ลูกค้าหมดความกังวลในเรื่องการทำลายสีของตัวรถเลย เพราะว่าแอนเลือกใช้สติกเกอร์ที่ wrap กับรถซูเปอร์คาร์นะคะ ไฟท้าย LED Signature แบบนี้ ต้องเป็นรุ่นสปอร์ตขึ้นไปเท่านั้นนะ มีกล้องมองหลังที่ตัวชุดชิ้นคาดท้ายมาให้ด้วย มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่คือชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ค่ะทุกคน ท่อเนี่ยจะทำเป็นสีดำด้านนะ แล้วก็เป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนชายด้านล่างตัดสีเหมือนด้านหน้าเลยก็คือสีดำเงา มีลิขสิทธิ์วิกเตอร์ติดมาแบบนี้เป็นงาน part แท้นะ ขึ้นโมคันต่อคัน สั่งทำสีคันต่อคันด้วย และชุดชิ้นงานก็ไม่มีจุดไหนที่ไปบังเซ็นเซอร์ หรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ไฟตัดหมอกด้านหลัง ก็ยังเว้นวาล์วไว้ให้ใช้งานได้ปกติอ่ะ ฝาท้ายเป็น kick sensor แล้ว แต่ต้องมีกุญแจอยู่ในรัศมีฝาท้ายนะ ภายในห้องโดยสารกว้างมากๆเลยค่ะทุกคน เห็นไหม เบาะพับได้เรียบนะคะ แบบนี้มีแอร์แบ็กมาให้สูงถึง 7 ลูกเลย ยาวค่ะ บรรทุกของได้เยอะมาก เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลย และช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเขายังให้เป็นระบบหวัดลิงด้วยนะ หวัดลิงเนี่ยเราได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นรถตัวท็อปๆนะ คันนี้ได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยค่ะทุกคน หวัดลิงดียังไง ดีตรงที่ทำให้การทรงตัวของตัวรถเนี่ยดีมากขึ้นให้ feel การนั่งภายในห้องโดยสารเหมือนการนั่งรถ SUV นะคะ ไม่ใช่รถ PPV นะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆ คันนี้นะคะยังมีระบบมาให้เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบ lane keeping lane centering นะคะ มีให้ด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยตรวจจับคนเดินถนน ก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ให้เยอะมากๆ คันนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีโครงการใช้รถยนต์ฟอร์ดอยู่ทุกรุ่นตอนนี้ โทรสอบถามโปรโมชั่นรายละเอียดกับแอนได้เลยที่เบอร์ 0985399665 หรือ add ไลน์มาได้เลยค่ะที่ ID Line @fordprodee แอนจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย